สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ พบกับผมเต่านินจาครับทาง SSK TV ดังที่ปรากฏนะฮะในกรณีที่ผมออกมา พูดต่อต้านแรงงานพม่า ก็ได้รับกระแสการตอบรับเป็นอย่างดี และ ได้มีการขยายความออกไปสู่พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ เสียงดังกระหึ่มไม่ต้องการแรงงานพม่า ที่เป็นพม่าแท้ๆ นะครับ เหตุเพราะว่าคนเหล่านี้ มีพฤติกรรมที่ แย่มาก กินบนเรือนขี้รถหลังคา มาอยู่ในประเทศไทย แต่ก็พยายามออกมาเรียกร้องสิทธิ์ พยายามที่จะทำลายประเทศไทย พยายามที่จะสร้างความแตกแยกในประเทศไทย พยายามที่จะวางตัววางกลุ่มเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มขบวนการ NGO และขบวนการสหภาพเกี่ยวกับเรื่องของแรงงานข้ามชาติต่างๆ บุคคลเหล่านี้ไม่สมควรที่จะให้อยู่ในประเทศไทยอีกต่อไป เหตุก็เพราะ สร้างความแตกแยก สร้างความร้าวฉานในประเทศไทย ทั้งที่ คนไทยให้ความรักความเมตตาความเอ็นดูมองประดุจพี่ประดุจน้อง ดังนั้นมาวันนี้ เราจึงไม่ต้องการแรงงานพม่าที่เป็นพม่าแท้ๆก็ขนาดมินออนไลน์ ผู้นำประเทศพม่าเองยังออกมากล่าวร้ายป้ายสีประเทศไทย ในเรื่องของ
โอ้ย เมื่อดังลาเชียวเนอะเมื่อดังลาเชียวข้าได้
ประเทศไทยเป็นผู้สนับสนุนอาวุธและเสบียงกลาง
เฮ้ย
ตลอดจนเงินทองให้แก่
ไปแบบทาลาไปแบบทาลาซึกลอยอยู่ดังลาเชียวนั่นน่ะไปละ
คนกลุ่มชนกลุ่มน้อย ทั้งว้าทั้งโกก้าง
ไหลมือเลย
นะในการรบลาเซียว
ป้อมไปได้ตายอะไร
ทั้งที่อยู่คนละพื้นที่
ไหลมือละ โอ
ประเทศไทย้ไม่สามารถที่จะขนสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปได้
ย เมื่อดังลาเชียวเนอะเมื่อดังลาเชียวข้าได้ เฮ้ย
นั่นก็คือสันดาน
ไปแบบทาลาไปแบบทาลาซึกลอยอยู่ดังลาเชียวนั่นน่ะไปละ
ที่เกิดจากการเป็นพม่า ของคนพม่า
ไหลมือเลย
เราไม่ได้รังเกียจพม่าทุกคน
ป้อมไปได้ตายอะไร
แต่ส่วนใหญ่
ไหลมือนะ
เป็นอย่างนั้น
โอ้ย
เราจึงจำเป็นต้องออกมาบอยคอต
เมื่อดังลาเชียวเนอะเมื่อดังลาเชียวข้าได้
นะครับ
เฮ้ย
เพราะ ปัญหาพม่านั้นเนี่ย
ไปแบบทาลาไปแบบทาลาซึกลอยอยู่ดังลาเชียวนั่นน่ะไปละ
ในขณะนี้ ปัญหาการสู้รบ
ไหลมือเลย
ก็ไม่มีท่าทีว่าจะหยุดลงได้
ป้อมไปได้ตายอะไร
เมื่อกองกำลังชาติพันธุ์โกก้างปะหลองอารักันและว้า
ไหลมือนะ โอ้ย
บุกเข้ายึด
เมื่อดังลาเชียวเนอะเมื่อดังลาเชียวข้าได้
เมืองขนาดใหญ่ในรัฐฉานคือลาเซียว
เฮ้ย ไปแบบทาละไปแบบทาละซึกลอยอยู่ตั้งลาเชียวนั่นนะไปละเออไหลมือเลย
จนทหารพม่าแตกพ่ายอย่างย่อยยับ ดังนั้นในวันนี้ นะ เพื่อจะเป็นการล้างแค้นและก็เป็นการ
ป้อมไปได้ตายอะไร ไหลมือนะ
กระทำที่ไม่ให้เสียหน้า
โอ้ย
ทางกองกำลังทหารพม่าโดยคำสั่งของมินอองไลน์
เมื่อตั้งลาเชียวเมื่อตั้งลาเชียวนะครับ
จึงสั่งให้เครื่องบินรบฝูงใหญ่
เฮ้ย ไปแบบทาละไปแบบทาละซึกลอยอยู่ตั้งลาเชียวนั่นนะไปละเออไหลมือเลย
บุกเข้าถล่มแบบปูพรมทางอากาศ ในเมืองลาเซียว และเมืองใกล้เคียง
ป้อมไปได้ตายอะไร
ที่ถูกยึดครองไว้
ไหลมือนะ
เพื่อที่หวังจะทำลายให้กองกำลังพราดรภาพ
โอ้ย เมื่อดังลาเชียวเมื่อดังลาเชียวนะครับ
นะสามพี่น้องและกองกำลังว้าให้ย่อยยับ
เฮ้ย
แต่ผลที่ออกมาน่าจะเกิดผลกระทบกับประชาชนมากกว่า
ไปแบบทาละไปแบบทาละซึกลอยอยู่ดังลาเชียวนั่นนะไปละเออไหลมือเลย
กองกำลังที่เข้ายึดครองลาเซียว ดังนั้นการสู้รบในพม่ายังคงรุนแรงต่อไป
ป้อมไปได้ตายอะไร ไหลมือนะ
การเลือกตั้ง ที่ออนไลน์พยายามออกมาบอกกล่าวนั้น เป็นเพียงลมปากและก็การโกหก เนื่องจากมินอองไลน์กำลังหลังชนฝา ไม่สามารถที่จะเดินไปข้างหน้าได้ จึงพยายามที่จะออกมาโกหกหลอกลวงอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ยาก ที่พ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ จะเชื่อ เพราะถูกกระทำอย่างนี้มากว่า 70 ปี ดังนั้นความพยายามที่จะปล่อยข่าวใส่ร้ายไทย นะ เพื่อหวังดึงไทยเข้าสู่สนามรบ นั่นคือเจตนาที่ทำลายไทย ในตัวเอง นี่คือแผนอันชั่วร้ายของผู้นำทหารพม่า ที่กระทำอยู่ในขณะนี้ มันจึงทำให้คนไทยทั้งหมดเนี่ยหันไปมองว่าการที่ กลุ่ม NGO กลุ่มสหพันธ์แรงงานข้ามชาติของพม่าเนี่ย ได้ยุยงปลุกปั่นร่วมกับพรรคการเมืองบางพรรค ให้ แรงงานพม่าออกมาเรียกร้อง10 ข้อเนี่ย นะครับใครอยู่เบื้องหลัง นี่แหละครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องคิด เป็นสิ่งที่ประเทศไทยข้าราชการนักการเมือง จะต้องพินิจพิจารณาโดยเร่งด่วนนะครับ ผมจึงออกมาเรียกร้องบอกว่าขอให้มีการสำรวจทุกพื้นที่ทุกตำบลทุกหมู่บ้าน อันจะเป็นการป้องกัน ไม่ให้คนเหล่านี้อยู่ในประเทศไทย และป้องกัน ไม่ให้เจ้าหน้าที่เอาคนเหล่านี้ซุกซ่อนไว้ แล้วก็รีดไถเก็บสวยหาแดก เพื่อตนเอง แต่ชาติเสียหาย เช่นเดียวกันครับพี่น้องที่รักและเคารพ เรากลับไปมองความวุ่นวายที่กำลังบานปลายในประเทศอังกฤษ กรณีที่มีการออกข่าวเท็จใส่ร้ายป้ายสีชนชาติอื่น หรือการออกข่าวกล่าวหามุสลิมว่าฆ่าเด็ก3 คน ทั้งๆที่ข้อเท็จจริงปรากฏอย่างชัดเจนว่า ไม่ใช่ แต่ที่ออกข่าวเช่นนั้นก็เพื่อที่จะดิสเครดิตคนมุสลิมเพราะ อังกฤษ กำลังสร้างเรื่องแบบอเมริกา เพื่อให้เกิดความเกลียดชังคนมุสลิม ที่กำลังมีการต่อสู้กันระหว่างปาเลสไตน์ฮิซบอลเลาะห์อิหร่านเยเมน กับอิสราเอลอยู่ในขณะนี้ ดังนั้น เมื่อเกิดการไล่ล่าของคนอังกฤษ ทีม ที่มีต่อคนมุสลิม จึงเกิดฉากทัศน์นี้ขึ้นในสหราชอาณาจักรที่ชาวมุสลิมจำนวนมากที่สุดจะทนต่อการถูกกดขี่ข่มเหง ได้พากันออกมาถืออาวุธตามล่าชาวอังกฤษผิวขาวพื้นเมืองพร้อมกับตะโกนว่า อัลเลาะห์ฮักบาอัลเลาะห์ฮักบาอัลเลาะห์ฮักบา กลายเป็นว่าชาวอังกฤษพื้นเมืองเป็นผู้ถูกกล่าวหาเป็นผู้ถูกล่า อย่างหนัก จากชาวมุสลิมในอังกฤษสหราชอาณาจักรกำลังกลายเป็นประเทศโลกที่3ในอัตราที่น่าตกใจ และอันตรายที่สุดอีกประเทศหนึ่งในเวลานี้ นี่คือการกระทำของอังกฤษ ที่กระทำต่อชนชาติอื่น ในที่สุดกรรมนั้นกลับมาสนอง จึงอยากจะบอกไปยังพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทย ว่าเรา ต้องพร้อมที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ของเราครับ